วันนี้ดีใจค่ะ ท่านนายกไปเปิดสะพานไทยลาว <laughs> มีความดีใจมากนะคะ เพราะว่าดิฉันก็มีเพื่อนอยู่ประเทศลาวหลายคนอยู่ ดีใจแทนทุกๆคนนะคะ อยากไปหาเพื่อนเหมือนกันนะคะ แต่เขาอยู่จำปาสักค่ะ <laughs> ไปหาทางใต้กับทางเหนือเนาะ อยากไปไหว้พระตามฝั่งโน้นด้วยนะคะ ขอให้เสร็จเร็วๆนะคะ จะได้เป็นมิตรภาพไทยลาวนะคะ จงรักกันเยอะๆ รักกันนานๆ เขาข้ามมาหาเรา เราข้ามไปหาเขาก็ดีนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้มีความดีใจมากนะคะ ดีใจแทนพี่น้องลาวด้วยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ประเทศลาวนะคะ พระอาจารย์ทุกองค์นะคะ เดี๋ยวคงได้ไปหานะคะ ข้ามฝั่งไป <laughs> ถ้าทางนี้มันจะใกล้หน่อย แต่ถ้าทางโน้นเราไม่รู้ที่เนาะ อยากจะไปวัดภู อยากไปไหว้องค์พ่อศิวะนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านนายกค่ะ วันนี้ ท่านบวชแล้วใช่ไหมพระโตโน่ ดีใจด้วยนะคะ ขอให้ได้ถึง 100 ล้านนะคะ ดิฉันภาวนาทุกวันเลยค่ะ ขอให้ท่านได้เงินบริจาคถึง 100 ล้านนะคะ ขอให้พี่น้องชาวลาวชาวไทย โรงพยาบาลทั้งหลายขอให้ท่านโตโน่นะคะ ให้ได้ถึง 100 ล้านนะคะ ดีใจมาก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 เลยค่ะ ภาวนาทุกวันนะคะ ขอให้สมหวังนะคะ ทำความดีย่อมได้ดีนะคะท่าน ขอบพระคุณค่ะ